จะเรียกว่าเป็นนายกมาสามรอบก็ไม่ผิดสำหรับคุณทักษิณ เพราะว่ารอบแรกนะคุณทักษิณเป็นเองสองสมัยนะครับไม่มีใครเป็นโค้ชให้ แต่ว่าครั้งที่สองตอนคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกใครต่อใคร ก็เชื่อว่า คุณทักษิณนั่นแหละนายกตัวจริง นะฮะแต่ว่าพอมาถึงยุคของอุ้งอิงซึ่งกำลังจะโหวตเลือกกัน อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ก็เหมือนกัน คนก็เชื่อว่า นายกตัวจริงก็ชื่อทักษิณ นะฮะสมัยยุคยิ่งลักษณ์ใครอยากได้งานนะฮะใครอยากได้โปรเจกต์ใครจะปรึกษาหารืออะไรก็วิ่งไปดูไบหัวกระไดก็ไม่แห้ง พอมาถึงยุคอุ้งอิง คนก็คงจะวิ่งไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าไม่ได้วิ่งหาอุ้งอิงเรียกว่าคุณทักษิณเป็นสามรอบเลยทีเดียว